ณเวลานี้นะคะเรามาอัปเดตทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการเดินทางไปลุยทัวร์นาเมนต์ระดับโลกอย่างวอลเลย์บอลเนชั่นลีก VNL 2024 กันค่ะ ตอนนี้นะคะถึงที่กรุงริโอเดเจเนโรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงประเทศบราซิลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยสาวไทยเนี่ยได้ออกเดินทางตั้งแต่คืนวันเสาร์เข้าวันอาทิตย์นะคะ ออกเดินทางประมาณ 1:30 ใช้เวลา 6 ชั่วโมงในการรอเปลี่ยนเครื่องที่ดูไบโดยท่าอากาศยานของดูไบนะคะ ก็มีกงสุลใหญ่ณเมืองดูไบให้การต้อนรับอำนวยความสะดวกการเดินทางเป็นอย่างดีเลย หลังจากนั้นก็ต่อเครื่องไปริโอเดจาเนโรนะคะ รวมๆเวลาที่สาวไทยเนี่ยใช้เดินทางจากกรุงเทพนะคะ ไปถึงบราซิล ใช้เวลารวม 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ตอนนี้ถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถึงที่พักอะที่จริงคือวันที่ 13 พฤษภานะคะ ของไทยนะ คือถึงวันนี้ตีสี่ ตีสี่เมื่อกี้เนี่ยค่ะทุกคนวันนี้ตีสี่เมื่อกี้ถึงเลยนะคะ แต่เวลาที่บราซิลคือ 6 โมงเย็นของเมื่อวานอยู่เลย ตอนนี้ที่บราซิลอะประมาณแบบ 2 ทุ่มนะคะ ของที่บราซิลอยู่เลยนะคะ ก็ถือว่า พอไปปุ๊บเหมือนเราล่นเวลาไป ดังนั้นก็เรียกว่ามีเวลาฝึกซ้อมเพิ่มขึ้นอีก 1 วันจากเวลาไทยนะคะ โดยสาวไทยเนี่ยถ้าตื่นเช้ามาก็น่าจะเริ่มฝึกซ้อมเลยก็คือฝึกซ้อมวันที่ 13 วันที่ 14 วันที่ 15 3 วันค่ะ แล้วก็ 16 ลงแข่งเลยนะคะ นัดแรกของสาวไทยจะเจอกับยักษ์ใหญ่อันดับ 2 ของโลกอย่างสหรัฐอเมริกา แชมป์โอลิมปิกปี 2020 ซะด้วยสิ สหรัฐอเมริกาก็เรียกได้ว่า ตัวเก่งมาเยอะเลยนะคะ แต่สหรัฐอเมริกา qualify ไปโอลิมปิกเกมเรียบร้อยแล้วนะ คือเขาได้ตั๋วไปเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่ สหรัฐอเมริกาเนี่ยจะเดินทางมาที่บราซิลเนี่ยมีการฉลอง ไม่ใช่ฉลองเพื่อจะมาแข่งVNL นะคะ ไม่ได้ฉลองเพื่อตัวเองอยากจะได้แชมป์ VNL หรือเปล่าไม่ใช่นะคะ ฉลอง เพราะว่าได้ไปโอลิมปิกแล้ว ก่อนที่จะมาแข่งรายการนี้ โอ้โห เห็นภาพนั้นแล้ว เป็นเรื่องที่พวกเขาฉลองกัน เพราะว่าพวกเขายังไงก็ได้ไปโอลิมปิกแล้วนะคะ ดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในนัดแรก สาวไทยต้องเต็มที่มากๆสหรัฐส่งตัวสำรองมาค่อนข้างเยอะ ส่งตัวหลักมาประกบบ้าง ไม่รู้ว่ารูปแบบเกมของสหรัฐจะ เบาๆลงในการเจอไทยหรือเปล่า เขาจะประมาทเราหรือไม่ ไม่มีใครอยากเสียคะแนนเยอะขนาดนั้นให้ไทยนะคะ ถ้าไทยชนะ ไม่ว่าจะชนะ 5 เซตก็ตาม ขึ้นชื่อว่าชนะ ไทยจะบวก 10 กว่า ขั้นต่ำเลยไทยบวก 11 ถ้าแข่งกัน 5 เซตนะ ถ้าไทยชนะ 4 เซต ไทยจะบวก 14 ถ้าไทยชนะ 3 เซตรวด ไทยจะบวก 16 ตรงข้ามกับสหรัฐเลยค่ะ ถ้าขึ้นชื่อว่าสหรัฐแพ้ ไม่ว่าจะแพ้ 5 เซต แพ้ 4 เซต หรือแพ้ 3 เซตรวด สหรัฐจะถูกหักลบตรงข้ามกับคะแนนเมื่อกี้คือ 11 14 และ 16 มันจะเป็นไปได้หรอคะ ที่สหรัฐจะอ่อนข้อและยอมเสียคะแนนให้เราเป็นคะแนนที่ 10 บวกขนาดนี้ถูกปะแต่เรา มาดูที่เราดีกว่า ทางโค้ชออสแอดได้ย้ำตลอดว่าเขาพูดตลอดว่า ยังไงเขาก็ มาเพื่อเอาชนะสหรัฐให้ได้นะคะ การฝึกซ้อมเข้มข้นของสาวไทย ก็เรียกได้ว่ามาเพื่อแข่งกับสหรัฐเลย เพราะว่า น่าจะเป็นทีมที่ได้คะแนนเยอะจริงๆ อีกทีมหนึ่งที่เราจะได้เยอะก็บราซิล เซอร์เบีย ตุรกีอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะทุกคน แต่สหรัฐถือว่าได้เยอะจริงๆ นักกีฬากัปตันทีมรวมถึงโค้ชพูดไว้ชัดเจนก่อนการเดินทางนะคะ ว่า เราจะไม่กดดันตัวเองขนาดนั้น เราจะเล่นไปตามสเต็ป เล่นในคะแนนต่อคะแนนไป เพราะถ้ากดดันเราจะเล่นไม่ออก แถมเราจะยิ้มไม่ออกในสนามซะด้วย เชื่อเลยนะจุดนี้ถามว่าสาวไทยกดดันไหม กดดันมาก แอนมองว่ากดดันมากเลย พวกเขาไม่ได้กดดันในเสียงที่แฟนๆถาโถมไปหาพวกเขาอะนะคะว่า แฟนๆรอตั๋วโอลิมปิกอยู่นะ พวกเขาเองอะก็ต้องกดดันตัวเอง เพราะพวกเขาก็อยากไปกันมากๆ ถูกไหม ดังนั้น ไม่เป็นไร ก็ทำให้เต็มที่เท่านั้นก็พอค่ะ ขออย่างเดียวถ้าชนะก็เดินไปพร้อมกัน แต่ถ้าพวกเขาแพ้ก็ต้องจับมือพวกเขาเดินไปพร้อมกันเหมือนเดิมนะคะ อย่าปล่อยมือเด็ดขาด สาวไทยตอนนี้ถึงที่พักอย่างปลอดภัยนะคะ ถึง ริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลเป็นที่เรียบร้อย ที่พักติดชายหาดเลย ชายหาดโคปาคาบาน่านะคะ เป็นชายหาดที่สวยมากๆ ขอให้สาวไทยดื่มด่ำบรรยากาศของริโอเดจาเนโรประเทศบราซิล มาให้ มากที่สุดนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นขอให้ดื่มด่ำการได้รับชัยชนะแบบที่พวกเขาตั้งเป้าหมายไว้มาให้ได้เท่านั้นเลยค่ะ นี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุดในการนำมาบอกแฟนๆวอลเลย์บอลนะคะว่าพวกเขาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็นัดแรกจะเจอกับสหรัฐก็คือคืนวันพุธที่ 15 นะคะ เข้าเช้าวันพฤหัสที่ 16 เวลา 3:30 ค่ะ ทัดดาวนึกแจ้งกัปตันทีมก็พูดชัดเจนว่า อยากให้ทุกคนนอนแต่หัววันนะคะ เพื่อตื่นมาดูสาวไทยแข่ง ก็ถ้าใครตื่นมาดูได้ ก็ดีเลยนะ ตื่นมาด้วยกันนะคะ ทุกคนเล่าสู่กันฟังหน่อยค่ะ สาวไทยถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ส่งกำลังใจแสดงความคิดเห็น ให้พวกเขาทำผลงานให้ดีทำตามเป้าหมายทำตามความคาดหวังของเขาให้ได้กันด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์นะ กด subscribe กดกระดิ่งค่ะ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยค่ะ ในการลุยศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก VNL 2024 ที่กำลังจะเกิดขึ้น นัดแรกเจอกับสหรัฐตี 3:30ค่ะ